สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม Diamond Phachara ใน ASMR เล่านิทานก่อนนอนนะครับ โดยวันนี้จะเป็นคำสาปมัมมี่ตอนที่ เก้า ต่อเลยนะครับ พอเห็นสายตาของอาเมดที่มองผ่านกระจกมองหลัง ผมก็หยุกหยิกกับเข็มขัดนิรภัย แกล้งรัดเข็มขัด ขณะที่ทำเนี่ยผมก็เอนตัวไปใกล้ๆกับแซรี่แล้วกระซิบข้างหูเธอว่า ครั้งหน้าที่เขาหยุดรถนะ ตอนแรกเธอไม่เข้าใจความหมาย แต่แล้วผมก็เห็นว่าเธอเข้าใจเราทั้งคู่นั่งเกร็งสายตามองไปยังที่เปิดประตู คอยอยู่ในความเงียบ พ่อของเธอฉลาดมาก อาเมดพูดพลางจ้องแซรี่ในกระจก หนูรู้ค่ะ แซรี่ตอบเสียงแผ่วๆ การจราจรเคลื่อนช้าลง จากนั้นก็หยุด ตอนนี้แหละ ผมร้อง เราทั้งคู่คว้าที่เปิดประตู ผมผลักประตูเปิดแล้วพุ่งตัวออกนอกรถเสียงแตรดังลั่นทั้งข้างหน้าและข้างหลังผม ผมได้ยินเสียงตะโกนอย่างประหลาดใจของอาเมด ผมเปิดประตูรถทิ้งเอาไว้ แล้วหันไปดูว่าแซรี่ก็ลงไปที่ถนนได้เหมือนกัน เธอหันมาทางผมขณะกระแทกประตูปิด ในตาเธอเบิกกว้างด้วยความกลัว เราเริ่มวิ่งโดยไม่พูดอะไร เสียงแตรรถดูจะดังขึ้นเรื่อยๆ ขณะเรามุ่งหน้าไปทางถนนแคบๆ ซึ่งแยกออกไปทางด้านข้างเราวิ่งคู่กันไปตามถนนปูอิฐแคบๆ ขณะที่มันโค้งระหว่างตึกสูงซึ่งกำแพงเป็นผิวขรุขระสองข้าง รู้สึกเหมือนอยู่ในเขาวงกตเลย ผมคิด ถนนยิ่งแคบลงอีก แล้วก็กลายเป็นวงเวียนกว้างๆที่มีตลาดเล็กๆขายผักและผลไม้ตั้งอยู่ เขาตามเรามาหรือเปล่า แซรี่ร้อง ตอนนี้เธออยู่ข้างหลังผมสองสามก้าว ผมหันกลับไปมองหาเขา สายตาผมสอดส่ายเข้าไปตรงกลุ่มคนเล็กๆในตลาดผมเห็นหลายคนสวมเสื้อคลุมผิวยาวสีขาว ผู้หญิงสองคนเข้ามาในตลาด สวมชุดสีดำถือตะกร้าใส่กล้วยจนพูน เด็กชายคนหนึ่งขี่จักรยานเลี้ยวหลบเพื่อไม่ให้ชนทั้งสองคน ฉันไม่เห็นนะ ผมบอกแซรี่ แต่เราก็วิ่งต่อเพื่อให้แน่ใจ ในชีวิตผมไม่เคยกลัวมากขนาดนี้เลย ได้โปรดเถอะ ได้โปรด ผมอ้อนวอนเงียบๆ อย่าให้เขาตามเรามา อย่าให้เขาจับเราได้พอเลี้ยวตรงมุมถนน เราก็มาอยู่บนถนนกว้างๆที่วุ่นวาย รถบรรทุกคันหนึ่งแล่นผ่านไป ลากรถพ่วงซึ่งมีม้าอยู่เต็ม ทางเท้าก็แน่นขนาดด้วยคนที่จับจ่ายซื้อของและนักธุรกิจ แซรี่กับผมแทรกตัวผ่านคนเหล่านั้น พยายามซ่อนตัวในฝูงชน ท้ายที่สุดเราก็มาหยุดอยู่ใกล้ๆทางเข้าของสถานที่ ซึ่งดูเหมือนกับห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ ผมหายใจแรง วางมือไว้บนเข่าโน้มตัวไปข้างหน้าแล้วพยายามผ่อนลมหายใจ เราหนีเขาพ้นแล้ว แซรี่พูดจ้องกลับไปยังทิศที่เราวิ่งมา ใช่เราไม่เป็นไรแล้ว ผมเอ่ยอย่างดีใจผมยิ้มให้เธอแต่เธอไม่ยิ้มตอบกลับมา สีหน้าเธอเต็มไปด้วยความหวาดกลัวในตาเธอยังคงจับจ้องเข้าไปในฝูงชน มือข้างหนึ่งดึงเกลียวผมอย่างตื่นๆเราไม่เป็นไรแล้วล่ะ ผมย้ำ เราหนีพ้นแล้ว แต่มีปัญหาอยู่อย่างนะเธอเอ่ยเบาๆในตาเธอยังคงจับจ้องคนที่เดินเบียดบนทางเท้ามาหาเรา ฮะปัญหาหรอ เราหลงทางแล้วยังไงล่ะ เธอตอบหันมาหาผมในที่สุด เราหลงทางแล้วเกฟเราไม่รู้ว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหน ฉับพลันผมก็รู้สึกกังวลมากผมเกือบร้องอย่างตื่นตกใจกลัวแต่ผมบังคับตัวเองให้กลั้นเอาไว้แซรี่เป็นคนกล้าหาญเป็นผู้ชนะเสมอส่วนผมมักจะเป็นคนไม่เอาไหนเสมอแต่ตอนนี้ผมรู้แล้วว่าเธอกลัวจริงๆนี่เป็นโอกาสของผมจะเป็นคนที่เก่งกว่าโอกาสที่ผมจะแสดงให้เธอรู้ว่าใครกันแน่ที่เป็นผู้ชนะจริงๆไม่มีปัญหานะผมบอกเธอพลางเงยหน้ามองตึกกระจกเราก็แค่ถามทางไปโรงแรมกับใครสักคน แต่ไม่มีใครพูดภาษาอังกฤษนะเธอร้องเสียงเหมือนจะร้องไห้ เออ ไม่มีปัญหานะผมพูดเสียงร่าเริงลดลงนิดหน่อย ฉันแน่ใจว่าใครสักคน เราหลงทางเธอย้ำอย่างเป็นทุกข์พลางส่ายหน้า หลงจริงๆ และแล้วผมก็เห็นคำตอบเราจอดอยู่ตรงทางเท้ามันคือรถแท็กซี่รถแท็กซี่ที่ยังว่างอยู่ มาเถอะผมพูดดึงแขนเธอผมดึงเธอไปยังรถแท็กซี่คนขับเป็นชายหนุ่มผอมๆหนวดดกสีดำกับผมสีดำเป็นเส้นๆแลบออกจากหมวกแก๊ปสีเทาใบเล็ก เขาหันมาอย่างแปลกใจเมื่อแซรี่กับผมปีนเข้ามานั่งในเบาะหลัง โรงแรมไคโรเซ็นเตอร์ครับ ผมตอบพลางเหลียวมองแซรี่อย่างปลอบใจ คนขับรถจ้องผมงงๆราวกับไม่เข้าใจช่วยพาเราไปส่งที่โรงแรมไคโรเซ็นเตอร์ด้วยครับ ผมพูดอย่างช้าๆและชัดเจน แล้วเขาก็แหงนหน้าอ้าปากและเริ่มหัวเราะ จบแล้วนะครับสำหรับคำสาปมัมมี่บทที่เก้าแล้วไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในวันจันทร์หน้านะครับสำหรับคำสาปมัมมี่บทที่สิบต่อเลยสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับและถ้าใครที่อยากจะ donate ให้กำลังใจผมเนี่ยก็สามารถ donate ผ่านช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยสำหรับวันนี้เนี่ยผมต้องลาไปก่อนฝันดีครับ